ว้าย นี่มันไม่ใช่แมวมันเป็นเสือ เสือ ว้าย แมวไม่ใช่เสือ เสือนะไม่ใช่แมว แมวไม่ใช่เสือ อือหือเอ้าแมวตีว่ามันเสือ เป็นแมวตีว่ามันเสือ คือบอก เสือลายพาดกลอน เสือลายพาดกลอน จะนอนแล้วเหรอ นอนทั้งวันไม่เหนื่อยเหรอลูกไปนะไปนะ โอ้ย คนสวย ซิดนีย์ โอ้แหลไม่มีใครเกินเลยเนี่ย มาแล้วค่ะตัวแสบเจ้าของที่ ไม่สนใจแล้วมากับเมาะแมะลงเลย หลับแล้วเหรอลูก ก็สิหลับไว้แถบบริกรมเลยมือนี่ เอาหลับตา งั้นก็นอน มาม่าก็เหนื่อยแล้ว วันนี้ทำงานทั้งวัน นอนหลับตานะลูกนะ หลับถึงเช้าเลยนะ หลับถึงเช้าเลย พรุ่งนี้แม่หยุด แม่ก็อยู่กับหนู อยู่กับหนูทั้งวันเลย แต่ตอนเย็นแม่ต้องออกไปกินข้าวกับเพื่อนนะ หนูอยู่บ้านประมาณ2 ชั่วโมงคนเดียวนะลุงนะ โอ้ย หลับตา เอาหลับตา หลับตา หลับตาปีเลยลูก หลับตาปีเดี๋ยวผีมา หลับตาปีผีตาโบดจะมาแล้ว ใครไม่หลับตาเดี๋ยวแมวเป้ามันจะกิน ใครไม่หลับตาเดี๋ยวแมวโพงมากิน หลับตานะลูกหลับตา นอน นอนนะลูกนะ นอนกับมาม่าเลยนอน นอนเลยนอนหลับตานะลูกนะ หลับถึงเช้าเลยนะ หลับถึงเช้าเลยนะ นี่มาเหลือกตาเบิ่งแม่อยู่ <laughs> เหลือกตาเบิ่งมาม่า หลับหลับหลับ ไม่ต้องมามอง เดี๋ยวมาม่าห่มผ้าให้หลับตานะลูกนะ คนเก่งนะ อย่ามาเหลือกตาเบิ่งแม่ติล่ะ <laughs> หลับตาปีเลย คนเก่งของแม่ เฮ้ย นอนกดจ้องกล้องอยู่ เดี๋ยวมาม่าไปเอาผ้าห่มมาให้ ผ้าห่มอยู่ไหนเนาะผ้าห่มน้อยของหมาตัวเนี้ย ผ้าห่มน้อยของหนูอยู่ไหน ผ้าห่มน้อยของหนูอยู่ไหน นอนกับแม่ทุกวันเลย นอนกับแม่ทุกวันเลย อันนี้ที่ของเขาเนี่ย ที่ของเขาเนี่ย ที่ของเขากับมาม่าเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบน้ำนะ พรุ่งนี้มาม่าให้อาบน้ำนะคะ ไม่ต้องกระดิกหางแล้ว หลับตา หลับตามาม่าบอกให้หลับตา หลับตาปีที่ลูก หลับตาปีเร็วๆเดี๋ยวผีหลอกมา หลับตา หลับตานะลูกนะ หลับตา หลับตา นอนสาลาหลับตาแม่สิกล่อม นอนหลับแล้วตื่นแล้วจังสิกิน เออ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  แม่ไปให้ละจีใครมาหา แม่ไปนากะจี่ปลามาต้อน แม่เลี้ยงม่อนกะนอนอู่สายไหม ไหมบ่พอกะเอาปอมาตื่ม เออ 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 เอย เอ้า บอกให้นอนผัดตื่นจ่อย <laughs> ตื่นเสียงกล่อมแม่ซั่นบ่ลูกหล่า นอน นอน นอนซะหล่า หลับตาแม่สิกล่อม นอนตื่นแล้วลูกแก้วจั่งกินนมเด้อ เป็นคนฮู้ผู้ดี อย่าเยี่ยวใส่บ่อน มื้ออื่นสิพาไปกินไอติม แต่ต้องอาบน้ำซะก่อน นอนหลับฝันดีนะลูกนะ คนเก่งของมาม่านะ เอ้ย นอนอยู่กะยิ้มเด้เพิ่นน่ะ <laughs> เอ้ย หลับแล้วค่ะ มาส่งเข้านอน ขอให้ FC ของสาวตุ้มบ้านตำแยทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ Good night Bonne nuit ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน